สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาเที่ยว ที่วัดพระเจ้าอุทุมพร
โอ้สวยงามครับผม
เป็นวัดที
สวยงามมากๆ
่ น่ามาสักการะอีก แห่งหนึ่ง ในจังหวัดลำปางครับ ท่านผู้ชมเข้าไปชมด้วยกันเลยครับผม ตามมาเลยครับ
รวมทำบุญคนล้านนา
เจ้า เอาหนึ่งลูกเจ้า
เอาสีหยังครับโยม
เอาสีแดง
อ๋อปูจา ต้องเขียนชื่อนี่ติดปะ
เจ้า
เขียนจื่อติดใบสกุลเนาะ ครับ โยมเขียนจื่อคนเดียวก็ได้พร้อมครอบครัว
เจ้า
แล้วก็จะตาอย่างวันเกิดอย่างก็เขียนลงไปครับ
เจ้า อันเนาะเขียนคำว่า
เอาสีแดงได้สีขาวคงไม่ตลกนะครับผม
โอ้
ช่วงนี้บรรยากาศดีครับ
เอามาหันลง
ช่วงเดือนตุลา
งานคม
เขาจะมีจัดงานโคมลอย เรามาบูชาโคมลอยแล้วก็แขวนติด
นี่ในงานบริเวณวัด
บริเวณที่เขาแขวนติด บรรยากาศดี
สวยงามมาก
อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ วันนี้ สบายสบาย เราจะเข้ามาดูที่สะพาน ไม้ไผ่ ทางเหนือเขาจะเรียกว่าสะพานขัวแตะ คือเป็นไม้ไผ่ เขามาสานกันแล้วทำเป็นสะพานครับ
ผ่านไปผ่านมาโอเคได้แวะเลย ที่นี่ สวยงามมากเลยครับ สวัสดีครับอันนี้เป็นทางเข้านะครับผมเป็นทางเข้า อุโมงค์ โอ้บรรยากาศท้องทุ่งสวยงามมาก สวยงามอลังการงานสร้าง พอเราเข้ามาในวัดแล้ว จะมีหน้าต่าง ชม ท้องไร่ท้องนา สวยครับผม อีกด้านหนึ่งก็
มีไม่ถ่ายป้ากับลุงนี่สองคนนี่กันไหมเอากว้างๆเนี่ยโซนกว้างๆกัน้
โอ สวยงามมากครับผม
เอาตั้งก็ได้เราลูกฮะ เฮ้ย
เนี่ยครับ ของ โอ้ บรรยากาศดี ท้องไร่ท้องนา นี่จะเป็นด้านหลังของเจดีย์ครับผม อันนี้จะเป็นสะพาน แตะ พระเจ้าอุทุมพร